อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเยียวยาหัวใจ ในรายการอิสลามยามเช้า episode ที่ 35 ครับ พี่น้องครับ คุณเคยรู้สึกหนักที่หน้าอกบ้างไหมครับ ทั้งที่ไม่ได้แบกอะไรอยู่ แต่มันเหมือนมีก้อนหินขนาดใหญ่ทับไว้ตลอดเวลา ก้อนหินนั้นอาจจะเป็นคำพูดที่ทิ่มแทงใจจากใครบางคนในอดีต หรือการกระทำที่อยุติธรรมที่เราเคยได้รับ วันนี้เราจะคุยเรื่องที่ทำยากที่สุด แต่ให้รางวัลคุ้มค่าที่สุด นั่นคือการให้อภัยครับ หลายคนเข้าใจผิดว่าการให้อภัยคือการพ่ายแพ้ แต่อิสลามจะบอกเราในวันนี้ว่า การให้อภัยคือความแข็งแกร่งระดับสูงสุดที่มนุษย์จะทำได้ เราจะมาดูพละกำลังของอันอาฟู และวิธีเปลี่ยนหัวใจที่รุ่มร้อน ให้กลายเป็นสวนสวรรค์ที่สงบเงียบกันครับ อันอาฟู เมื่อพระเจ้ายังให้อภัย แล้วเราเป็นใครถึงจะยึดมั่นความโกรธ พระนามของอัลลอฮ์ การอธิบายความแตกต่างระหว่างอันกอฟูร ผู้ทรงอภัยโทษ กับอัลอาฟู ผู้ทรงลบล้างบาป การอาฟู คือการลบความผิดออกไปจนไม่เหลือแม้แต่ร่องรอย เสมือนเรื่องร้ายนั้นไม่เคยเกิดขึ้นเลย มนุษย์คือผู้ผิด เราทุกคนต่างขอดุอาให้อัลลอฮ์ยกโทษให้เราในทุกลมหายใจ แต่ทำไมเวลาคนอื่นทำผิดต่อเราเพียงเล็กน้อย เรากลับถือโทษเป็นฟืนเป็นไฟ วิเคราะห์อายะกุรอาน ซูเราะห์อันนูร อายะที่ 22 พวกเจ้าไม่ปรารถนาหรือว่า อัลลอฮ์จะทรงอภัยโทษให้แก่พวกเจ้า และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยโทษ ผู้ทรงเมตตาเสมอ นี่คือประโยคที่สั่นสะเทือนใจท่านอบูบักรรอฎิยัลลอฮุอันมาแล้ว เมื่อท่านต้องตัดสินใจให้อภัยคนที่ใส่ร้ายบุตรสาวของท่าน แบบอย่างจากบรรดานบี ผู้ชนะที่แท้จริง เรื่องราวของนบียูซุฟอะลัยฮิสสลาม หลังจากถูกพี่ชายผลักลงบ่อน้ำ ถูกขายเป็นทาส ถูกใส่ร้ายจนติดคุก ในวันที่ท่านมีอำนาจสูงสุด และพี่ชายมาอยู่ตรงหน้า ท่านกลับพูดว่า ในวันนี้จะไม่มีการตำหนิใดๆต่อพวกท่าน ขออัลลอฮ์ทรงอภัยโทษให้แก่พวกท่าน นี่คือยอดคนครับ ท่านไม่เลือกแก้แค้น แต่เลือกอาฟู นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ณ นครมักกะฮ์ เล่าเหตุการณ์พิชิตมักกะฮ์ในวันที่ชาวกูเรชที่เคยทรมานท่านและฆ่าครอบครัวท่าน ยืนรอรับคำตัดสิน นบีกล่าวคำเดียวกับนบียูซุฟ ไปเถิด พวกท่านเป็นอิสระแล้ว บทเรียนครับ การให้อภัยในวันที่เรามีอำนาจเหนือกว่า คือความดีงามที่สวยงามที่สุด จิตวิทยาและสุขภาพของการให้อภัย The Healing Power Toxic Grudge อธิบายว่าความโกรธแค้นสะสมส่งผลต่อร่างกายอย่างไร ความดันโลหิต สารก่ออักเสบ อาการนอนไม่หลับ Forgiveness as self-care การให้อภัยคือการตัดโซ่ที่ล่ามตัวเราไว้กับอดีต ตราบใดที่เราไม่ให้อภัย เราก็ยังต้องเดินตามคนที่ทำร้ายเราไปทุกที่ในความคิดของเรา วิธีจัดการหัวใจเมื่อใจยังไม่ยอม นึกถึงรางวัล อัลลอฮ์จะทรงยกฐานะคุณให้สูงขึ้นทั้งโลกนี้และโลกหน้า ดูอาให้เขา นี่คือความลับครับ เมื่อคุณขอดูอาให้คนที่คุณเกลียด มาลาอิกะห์จะกล่าวว่า ขอให้ท่านได้สิ่งนั้นด้วย และความโกรธในหัวใจจะค่อยๆมาลายไป ความยุติธรรมเป็นของอัลลอฮ์ มอบเรื่องนี้ไว้กับพระองค์ พระองค์ทรงเที่ยงธรรมที่สุด คุณไม่ต้องรับบทเพชฌฆาตเอง การให้อภัยตัวเอง พี่น้องครับ บางครั้งคนที่ให้อภัยยากที่สุด ไม่ใช่คนอื่น แต่คือตัวเราเองในอดีต อธิบายเรื่องการเตาบะห์คือการกลับตัว เมื่ออัลลอฮ์ทรงรับการขอโทษจากเราแล้ว เราไม่มีสิทธิ์ที่จะจมปลักอยู่กับความผิดพลาดนั้น จนทำลายปัจจุบันของตัวเอง พระเจ้าทรงรักผู้ที่กลับตัว จงรักตัวเองด้วยการอนุญาตให้ตัวเองเริ่มต้นใหม่ สรุปครับ การให้อภัยคือการเปิดหน้าต่างให้แสงสว่างแห่งสกีนะห์คือความสงบเข้ามาในหัวใจ วางก้อนหินนั้นลงเถอะครับ แล้วเดินหน้าต่อไปในทางของพระเจ้า พบกันใหม่ใน episode 36 อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์